สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่า อินฟาเบล หน่วยงานบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐาน ระบบรางของเบลเยียม ได้ออกแถลงการแจ้งการล่าช้าของรถไฟบริการระหว่างประเทศ สอง ขบวน ได้แก่ไทลี่และ ที จี วี ของฝรั่งเศสต้องหยุดจอดระหว่างทาง เพราะไม่สามารถเดินรถต่อไปได้จากสาเหตุสายไฟฟ้าขัดข้องเพราะถูกน้ำแข็งเกาะหนาจากอากาศที่หนาวเหน็บกว่าปกติก่อนช่วงคริสต์มาสซึ่งถือเป็นภาวะอุณหภูมิที่ไม่ปกตินอกจากเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างกรุงอัมสเตอร์ดัมกรุงบรัสเซลส์และกรุงปารีสแล้ว บริการยูโรสตาร์จากเมืองหลวงของเบลเยียมไปยังลอนดอนก็ประสบความขัดข้องและมีการยกเลิกอย่างน้อยเนี่ยครับหนึ่งเที่ยว การเดินรถสามารถบริการต่อได้แล้วแต่กำหนดการของทุกเส้นทางระหว่างประเทศจะมีความล่าช้าหลายครั้งตลอดทั้งวันนี่คือทางด้านโฆษกของ อินฟราเวล ได้ บอกกับทางด้านผู้โดยสารเนี่ยนะครับว่าการให้บริการนั้นจะไม่ปกติอีกต่อไป บริการรถไฟระหว่างประเทศสองเที่ยวจากอัมสเตอร์ดัมผ่านบรัสเซลส์ปลายทางกรุงปารีสถูกยกเลิกนอกจากนี้บริการรถไฟปลายทางเมืองดุสเซลดอร์ฟและสนามบินสคิโฟของเยอรมนีอาจมีความล่าช้านานกว่าเดิมด้วย หน่วยงานเดินรถไฟแจ้งต่อผู้โดยสารว่าจะทำการคืนเงินค่าโดยสารให้กับผู้ที่เดินทางที่ถูกยกเลิกหรืออาจเสนอเที่ยวเดินทางใหม่เป็นการทดแทน อากาศที่หนาวเหน็บกว่าปกติในยุโรปช่วงเวลานี้ทำให้หลายประเทศประสบปัญหาหิมะตกหนักหรือเผชิญกับภาวะน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนำมาซึ่งอุบัติเหตุหรือความไม่สะดวกกับการใช้ชีวิตซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางอุณหภูมิที่แปรปรวนเนื่องจากว่าอากาศหนาวเร็วกว่าที่เคยเป็นนอกจากนั้นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนั้นก็คือว่าตอนนี้ในสหภาพยุโรปหลายประเทศกำลังขาดพลังงานประชาชนนั้นเนี่ยครับก็ต้องเจอกับเรื่องของภาวะอากาศหนาวที่หนาวกว่าปกติเนื่องจากว่าจะต้องประหยัดพลังงานส่วนบางประเทศนั้นรัฐบาลได้แจ้งเตือนนะครับเรื่องของไฟฟ้าที่จะดับเป็นช่วงๆเหตุเพราะว่าจะต้องประหยัดพลังงานเพื่อใช้ให้ตลอดช่วงฤดูหนาวที่กำลังมาถึงนี้นี่ก็กลายเป็นภาวะที่สร้างความยากลำบากให้กับคนในสหภาพยุโรปนะครับเพราะว่าพวกเขาเองนั้นไปมีมาตรการเล่นงานรัสเซียจนทำให้การส่งพลังงานจากรัสเซียไปยังชาติของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามปกติผลกรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็ส่งผลให้ประชาชนในยุโรปหลายประเทศต้องรับภาระกับเรื่องของค่าพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นนอกจากนั้นแล้วบางประเทศยังขาดแคลนพลังงานที่จะใช้ในแต่ละวันด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องถา Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถา Internews เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกในทุกๆวันครับ